สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป๊อปก็อยู่ที่เกาหลีค่ะ ป๊อปก็จะพามาเที่ยวที่ตลาดนัดเกาหลีนะคะ วันนี้เรามากับ
สวัสดีค่ะ ไปวันนี้จะพาไปดูตลาดนัดที่เกาหลีนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าเขาขายอะไรมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ ไปค่ะไปดูกันเลย
ไปเลยค่ะ นี่นะคะเราก็กำลังเดินเข้าตลาดแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในตลาดนี้มันมีอะไรบ้าง อืม ว้าวกิมจิ ของแห้งก็มีผลไม้ก็มีนะคะ อ้าว อันนี้ก็จะเป็น เหมือนของสด ขายของสด ก็จะเยอะอยู่ มีผักด้วย เสื้อผ้าก็มีนะคะ เสื้อผ้าก็มี อืมผลไม้ ผักก็เหมือนบ้านเราเลยอ่ะ ก็เหมือนที่ไทยเลย ก็มี หัวหอมใหญ่ ของใช้พวกทัพพีช้อน แต่วันนี้ไม่ค่อย ร้านค้าไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าอาจจะมีพายุเข้าก็ได้ ก็เลยทำให้ร้านค้าไม่ไม่ได้เข้ามา ขายกันเลย เราก็จะมาหยุดที่ร้าน
ขายไก่สด
อ่า ขายไก่สดวันนี้ เราจะทำเมนูอะไรคะ ถึงแวะมาซื้อเนี่ย หืม
ไอ้ไม่ใช่ต๊อกมันเป็นเอ่อ วุ้นวุ้นวุ้นบุกอะค่ะ
อืม
มันจะแบบว่าเป็นอาหารที่แบบกินแล้วมันจะไดเอทแล้วก็มันเป็นมีประโยชน์มากๆเลย แต่ว่าเรามาช้าค่ะเขาหมดไปแล้ว
อ่า
เนี่ยเขาเริ่มทยอยเก็บกันแล้ว
อืม
แล้วเราจะซื้ออะไรนะ
วัน
แต่ไม่ได้เขาเก็บหมดแล้วว่า
เออ เขาเริ่มเก็บ
เพราะตอนนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะ
อืม โอเคเรา แล้วเราก็ <laughs> จะคอยเป็นกำลังใจว่าเราจะได้มีอะไรกินกัน
เนี่ยหมดแล้ว
โอ้หมดเลยอะขายดีมากเลยอะ
ไม่มันต้องมาประมาณเอ่อบ่ายสองบ่ายสามอะของมันจะเยอะ
อืม
เดี๋ยวแล้วเราจะซื้ออะไรกันนะ หมดแล้ว ตรงนี้ก็เป็นผักเป็นอะไรแล้ว ไป
หมดละ
อันนี้ก็เป็นซอสแล้วก็
몇 개?
ซอสไส้กรอกแล้วก็ปูอัด
อืม
됐어요? 육천 원이요?
เป็นต๊อกนะคะ อันนี้ครับ ชอบใส่ของ เราก็จะลองกิน อืม
อืมอันใหญ่มากแล้วก็ถูกมากนะคะ อันละ
อืม
อร่อยไหมคะ อันนี้จะมีต๊อก มีไส้กรอก แล้วก็มีปูอัดนะ นี่ ร้อนๆเลยอ่ะ
먹어요.
ใส่ซอสใส่ซอสอะไร อันนี้เป็นซอสพริกนะคะอันนี้ซอสมะเขือเทศแล้วก็อันนี้เป็นมายอง นะคะ
อืม
เป็นแบบนี้
จะลองสาธิตวิ
เราจะชอบใส่ซอสพริกค่ะ อ่ะพี่ถ่ายให้
อือฮึ